สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะโค้ชก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการทำกำไรจากข่าว Non-Farm นะคะก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนนะคะว่าข่าว Non-Farm คืออะไรนะคะข่าว Non-Farm ก็คือรายงานของการจ้างงานของคนในธุรกิจต่างๆ ยกเว้นอุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะคะถูกประกาศในสัปดาห์แรกของเดือนในทุกๆวันศุกร์นะคะเวลา 19.30 น.ยกเว้นช่วงฤดูร้อนประกาศเวลาโดยประมาณ 20.30 น.นะคะตามเวลาประเทศไทยนะคะวิธีการดูข่าวนะคะเราก็ดูจากเว็บไซต์ forexfactory.com นะคะการเก็งกำไรจากข่าว Non-Farm เราทำอย่างไรนะคะตัวเลขที่ประกาศออกมานะคะมันจะมีการคาดการณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเลขออกณวันที่ประกาศนะคะซึ่งจะเป็นวันศุกร์แรกของเดือนนะคะถ้าตัวเลขที่ประกาศออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ นะคะจัดว่าจะเป็นข่าวดีส่งผลให้สกุลเงินนั้นเป็นบวกนะคะแต่ถ้าตัวเลขที่ประกาศออกมามีค่าน้อยกว่าที่คาดการไว้ นะคะจัดว่าไม่ดีนะคะส่งผลให้สกุลเงินนั้นเป็นลบนะคะข่าว Non-Farm เป็นข่าวของสหรัฐอเมริกานะคะข้อสังเกตนะคะเมื่อสกุลเงิน USD เป็นบวกนะคะคู่เงินที่ นะคะมีสกุลเงิน USD อยู่ข้างหน้าจะปรับตัวขึ้นเช่น คู่เงิน USD JPY นะคะคู่เงินที่มีสกุลเงิน USD อยู่ด้านหลังจะปรับตัวลงเช่น EUR USD นะคะเมื่อข่าวออกมาสกุลเงิน USD เป็นลบนะคะคู่เงินที่มีสกุลเงิน USD อยู่ข้างหน้าจะปรับตัวลงเช่น USD JPY นะคะ ส่วนคู่เงินที่มี สกุลเงิน USD อยู่ด้านหลังนะคะจะปรับตัวขึ้นเช่น EUR USD นะคะเพราะฉะนั้นก่อนเราจะมาดูตรงนี้เราต้องดูก่อนว่าตัวเลขคาดการณ์เป็นผลดีหรือลบกับสกุลเงิน USD นะคะเทคนิคนะคะเวลาข่าว Non-Farm ออกมานะคะสมมุติว่าออกช่วง 19.30 น.นะคะก็ให้เราดูนะคะตัวเลขแล้วเราก็จะทราบว่าตัวเลขเป็นผลดีหรือลบกับ ดอลลาร์ใช่ไหมคะแล้วเราก็รอนะคะให้กราฟผันผวนนะสักระยะนะคะแล้วก็แนะนำให้ออกออเดอร์นะคะหรือเทรดหลังข่าวออกอย่างน้อยประมาณ15นาทีถึง30นาทีนะคะพวกช่วงที่ข่าวกราฟข่าวออกนะคะกราฟอาจจะมีการผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการทำกำไรกับข่าว Non-Farm นะคะก็ให้พวกเรานะคะลองดูนะคะแล้วก็วางแผนเทรดนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนะคะเวลาข่าวมาขอให้ข่าวนะคะคลื่นสงบก่อนเราค่อยออกออเดอร์นะคะหลังข่าวสัก 15-30 นาทีนะคะโชคดีมีกำไรกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ